ของแถมกว่ามูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อ GUSTO รุ่น Cobra นะครับภายในเดือนนี้นะครับคุณจะได้รับหมวกแว่นตาเสื้อกางเกงถุงมือถุงเท้าและก็ขวดน้ำนะครับรวมทั้งหมดเจ็ดรายการมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท สำหรับวันนี้นะครับทาง STREAM BIKE ของเราก็มีจักรยานอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเสือหมอบแบรนด์ไต้หวันนะครับเป็นตัว GUSTO รุ่น Cobra นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับทางเรานะครับก็ มีโปรโมชั่นมานำเสนอกับลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับเป็น ชุด gift set นะครับจากทาง GUSTO นะครับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ และก็ยังไม่พอนะครับเรามีแถมเป็นชุดไมค์วัดความเร็วนะครับจากไบรตันนะครับเป็นตัวบลูทูธนะครับสามารถ sync เข้ากับมือถือนะครับลูกค้าที่ปั่นเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเอามา sync เข้ากับมือถือเพื่อที่จะดู ระยะเวลาการปั่นหรือกิโลนะครับย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดรุ่นนี้นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับตัวเฟรมเลยนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นรูปทรงนะครับแบบ all around all around ก็คือเป็นลักษณะท่าทางการนั่งเนี่ยที่ไม่ได้ก้มมากนะครับปั่นเรื่อยๆปั่นทางเรียบก็ได้ขึ้นเขาก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวเกรดคาร์บอนนะครับทั้งตัว เฟรมแล้วก็ตะเกียบตัวนี้เขาให้มาเป็นคาร์บอนจากญี่ปุ่นนะครับเกรด Toray T แปดร้อยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแบรนด์เขาเนี่ยกล้ารับประกันนะครับตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นมานะครับหลายๆแบรนด์เนี่ยยังไม่มีแบรนด์ไหนนะครับที่กล้ารับประกันตลอดอายุการใช้งานเหมือนแบรนด์ GUSTO นะครับซึ่งนั่นก็ จะหมายความว่าแบรนด์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับในเรื่องของตัวเฟรมนะครับว่ามีคุณภาพที่ดีนะครับรวมไปถึงลูกค้าที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัวเฟรมจะมีปัญหาซึ่งเขาก็รับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลย มาต่อกันที่จุดเด่นของคันนี้นะครับในในตลาดตอนนี้นะครับตัวชุดขับหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะขาดตลาดนะครับไม่มียี่ห้อไหนนะครับที่ทำออกมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวนี้เขาให้มาเป็นหนึ่งศูนย์ห้ากรุ๊ปเซตอยู่นะครับก็คือได้ shifter สับจาน จานหน้าตีนผีเฟืองนะครับเป็น Shimano ครบเซตนะครับ full set หมดเลยไม่มีการผสมอะไรอื่นนะครับ รวมไปถึงเบรกหน้านะครับนอกจากเกียร์เนี่ยเบรกก็ยังได้หนึ่งศูนย์ห้าด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือได้ว่าให้อะไรมาเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเอาไปอัปเกรดไม่ต้องเอาไป เปลี่ยนเพิ่มเติมสามารถใช้งานได้อย่างนุ่มนวลอย่าง smooth เลยนะครับ ในเรื่องของ ระบบเกียร์นะครับก็ ชุดขับตัว Shimano นะครับก็ไม่ต้องโม้มากนะครับ เขาสามารถทำงาน ขึ้นและลง นะครับได้ smooth นุ่มนวลมากๆนะครับ รวมไปถึงด้านความทนทานนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ย ของ Shimano ก็เป็นแบรนด์ที่ ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเกียร์หน้าเกียร์หลัง ปรับขึ้นลงนะครับ รวดเร็วมากๆ ก็นอกจากตัวสเปคชุดขับที่เขาให้มาคุ้มแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของอะไหล่อื่นๆก็จะเป็นหลักอานนะครับตัวนี้จะเป็นหลักอานอลูมิเนียมของยี่ห้อนะครับเป็น เอฟ เอส เอ นะครับ แล้วก็ stem คอตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ เอส เอ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว แฮนด์ตัวนี้นะครับก็มาเป็นแฮนด์ของ เอฟ เอส เอ เหมือนกัน นะครับเรียกได้ว่า อะไหล่ส่วนควบต่างๆเนี่ยเขาก็ให้อะไหล่ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำมานะครับมาต่อกันที่อะไหล่ตัวล้อนะครับสำหรับความลื่นไหลนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาให้มานะครับทั้งหน้าและหลังเนี่ยเป็นล้อแบบลูกปืนแบริ่งทั้งหมดเลยนะครับก็จะเห็นว่าผมออกแรงหมุนนิดเดียวนะครับตัวล้อก็ มีความลื่นไหลดีมากๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้เนี่ย ก็ราคาอยู่เพียง สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับมีด้วยกันสามสีนะครับเป็นสีทองดำสีแดงดำแล้วก็สีเทาดำนะครับ ตอนนี้ก็มีไซส์นะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ไซส์ S จนถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจเลยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนะครับซึ่งอีกคันหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวที่เราเอามาอัปเกรดชุดล้อเพิ่มนะครับเป็นชุดล้อคาร์บอนตัวนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับปรับเปลี่ยนล้อเนี่ยสามารถ turn ล้อเดิมติดรถได้นะครับเพิ่มอีกเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่อยากอัปเกรดล้อไปเลยนะครับก็จะ save เงินนะครับไปกว่าประมาณ หกพัน บาทได้นะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเบาลงไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับ save แรงในการปั่นได้ดีขึ้น สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับสเปคเดิมหรือตัวสเปคแต่งนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ร้านโคราช STREAM BIKE นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ